ใครๆก็อยากจะรวยเร็ว ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตแบบเร็วๆ สุดท้ายแล้วเป้าหมายที่คุณอยากได้ มันจะไม่ยากสำหรับคุณเลย ความร่ำรวยจะมาแบบที่คุณคาดไม่ถึง มีคำถามถามผมมาว่าพี่ครับผมอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่ต้องทำยังไงครับต้องใช้เวลากี่ปีครับผมก็ตอบเขาไปว่าผมทำตั้งแต่อายุสิบเก้าปัจจุบันตอนนี้ผมอายุสามสิบเอ็ดผมทำมาสิบกว่าปีแล้วผมถึงมายืนอยู่ในจุดจุดนี้ได้น้องเขาก็ตอบผมว่าโอ้โหพี่นานจังเลยใช้เวลาเยอะจังเลยทำไมถึงจะประสบความสำเร็จแบบพี่มันต้องใช้เวลาขนาดนั้นผมอยากจะตอบน้องเขาว่าแน่นอนทุกคนเลยใครๆก็อยากจะรวยเร็วใครๆก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตแบบเร็วๆต่อให้เราอยากจะให้วันพรุ่งนี้ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้านแต่ถ้าเกิดความสามารถคุณยังไม่ถึงประสบการณ์คุณยังไม่ถึงชั่วโมงการบินของคุณยังไม่ถึงสุดท้ายแล้วคุณวาดฝันยังไงคุณก็ทำไม่ได้ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เราควรจะทำก็คืออันที่หนึ่งคุณต้องตั้งเป้าหมายเลยว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณอยากจะเป็นอะไรถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจโอเคคุณตั้งเป้าหมายแล้วอย่างที่สองเลยคุณไม่ต้องสนใจเลยว่าระยะเวลาจะเท่าไหร่จะกี่ปีกี่เดือนไม่สนใจสิ่งที่คุณสนใจคือคุณจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงคุณจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นได้ด้วยวิธีไหนคุณจะทำให้ตัวเองมีสังคมของคนที่ประสบความสำเร็จได้ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณจะเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆความสามารถคุณพัฒนาถ้าคุณเหมาะสมและคู่ควรกับความสำเร็จที่คุณต้องการเมื่อไหร่สุดท้ายแล้วเป้าหมายที่คุณอยากได้มันจะไม่ยากสำหรับคุณเลยตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือแค่พัฒนาตัวเองไม่ต้องไปสนใจระยะเวลาทำให้ตัวเองเก่งขึ้นดีขึ้นแค่นั้นพอเมื่อถึงเวลาเหมาะสมและคู่ควรที่ความสามารถของคุณมันคู่ควรกับความสำเร็จที่คุณต้องการเมื่อนั้นความสำเร็จจะมาแบบที่คุณคิดไม่ถึงความร่ำรวยจะมาแบบที่คุณคาดไม่ถึงผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน